ยังไม่เอาตาออกเลย
ไหน
อยู่กระโปรง
<laughs>
ด้านหลัง <laughs>
เนี่ยนะ
อ่า
เอาออกได้นะ
เอาออก
งามละมุนไง
<laughs>
งามละมุนนะ
เออจะอะไรก็ช่างเอาออกก็เถอะ
ไม่ต้องเอาออกหรอก เก็บไว้อะ
โอ้โห จะได้ใหม่ตลอดเหรอ
เก็บตาไว้จะได้ใหม่ตลอดนะ
ฮะ โอ้โห
<laughs>
<laughs>
เนี่ยตรงนี้ก็มี
FC รอดูอยู่นะ
ตามันน่ะ เนี่ยใคร อยากจะสวยเนี่ย
ไหนดู โอ้งามละมุน
งาม ละมุน นี่ งามละมุนนะ TikTok ก็มี Facebook ก็มี ไลน์ก็มีนะ
ไหนดูดิ
เนี่ย อันเนี้ย
ไหนดูดิ
ที่น้องหญิงจะใส่อะ ชื่อว่างามละมุน
อ๋อ
งามละมุนส่งมาให้นะ ฮะติดต่อได้ทั้งไลน์นะ Facebook ก็มี TikTok ก็มี
เดี๋ยวใหม่สิ
อินสตาแกรมก็มีนะ
เดี๋ยวไม่ชัด อ่าชัดแล้ว
งามละมุนน่ะ แต่น้องหญิงจะใส่ละ
เสื้อผ้าสวยมากเลย
น้องหญิงจะงามละมุนไหมนะ
ใส่ดูสิ
ฮ่าฮ่า ฮิฮิ
ใส่ดูสิ
โอ้
FC รอดูอยู่
ไม่ต้องเอาป้ายออกหรอกมันจะได้ใหม่ตลอดอะ
<laughs>
<laughs> เพราะว่าเราต้องใหม่ๆอะ แล้วก็ ใส่โบ สวยๆโบโบที่หนึ่งแล้วก็ แล้วก็โบที่สองนะ ใส่โบที่สองแล้วก็ ใส่โบที่สามอ่ะ มีอยู่สามโบอ่ะ อันเนี้ย งามละมุนล่ะ โอ้
งามจริง
สวยไหม
สวย สวยมากเลยอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวมาดูนะ
เอ อ
เดี๋ยวมาดูนะ
เหมือนบาร์บี้เลย
บาร์บี้บาร์บี้บาร์บี้อ่า ยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวมาดูกันนะเจ้าค่ะ
แต่งให้เสร็จ แต่งให้เสร็จเดี๋ยวมาดูใหม่